ขับอย่างไร ให้ถูกจับ เอาล่ะครับในตอนที่2นี้เราจะมาดูกันว่าคดีที่เหลืออีก10คดีจะมีโทษปรับอย่างไรกันบ้าง อันดับที่11เลี้ยวรถในที่มีเครื่องหมายห้ามเลี้ยวซ้ายหรือห้ามกลับรถพรบรถยนต์กำหนดว่ามาตรา148ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา51ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน500บาท อันดับที่12ขับรถช้าหรือขับรถมีความเร็วต่ำกว่ารถคันอื่นที่วิ่งอยู่ในทิศทางเดียวกันแต่ไม่ยอมชิดซ้ายพรบจราจรกำหนดว่ามาตรา157ผู้ใดกระทำผิดหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา35ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่400บาทถึง 1,000 บาท อันดับที่13ไม่มีสำเนาถ่ายภาพใบคู่มือจดทะเบียนรถในขณะขับรถเพื่อแสดงต่อเจ้าพนักงานได้ทันทีพรบรถยนต์กำหนดว่าตามมาตรา66ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา42ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท อันดับที่14แซงรถในที่คับขันหรือเขตปลอดภัย ยกตัวอย่างเช่นทางโค้งคอสะพานหรือสี่แยกพรบจราจรกำหนดว่ามาตรา157ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา46วงเล็บ4ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่400บาทถึง 1,000 บาท อันดับที่15ไม่คาดเข็มขัดขณะขับรถพรบจราจรกำหนดว่ามาตรา148ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา123ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน500บาท อันดับที่16ใช้รถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนรถพรบรถยนต์กำหนดว่า มาตรา60ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา11ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท อันดับที่17ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรที่ได้ติดตั้งไว้ หรือที่เจ้าพนักงานแสดงให้ทราบพรบรถยนต์กำหนดว่ามาตรา148ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา51ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน500บาท อันดับที่ 18 นำรถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงอาจเกิดอันตรายหรือทำให้เสื่อมเสียสุขภาพอนามัยในทางเดินรถ ยกตัวอย่างเช่นรถที่มีควันดำพรบจราจรกำหนดว่ามาตรา 148 ผู้ใดทำผิดมาตรา 6 วรรค 1 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 500 บาท อันดับที่ 19 ใช้รถไม่เสียภาษีประจำปีพรบรถยนต์กำหนดว่าผู้ใดทำผิดมาตรา 32 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท อันดับที่ 20 เดินรถในเวลาห้ามโดยส่วนใหญ่แล้วคดีนี้จะมีผลกับรถบรรทุก 6 ล้อขึ้นไปโดยระยะเวลาที่ห้ามตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าเพราะถือเป็นเวลาจราจรเร่งด่วนพรบจราจรกำหนดว่าผู้ใดทำผิดมาตรา 139 ต้องระวังโทษปรับครั้งละไม่เกิน 1,000 บาท ครบ 20 อันดับแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรบ้างครับ 10 อันดับสุดท้าย มีคดีไหนคุ้นหน้าคุ้นตาท่านผู้ชมอีกหรือเปล่า คดีการออกใบสั่งที่มากมายขนาดนี้ เราสามารถช่วยลดปริมาณของมันได้ เพียงแค่ทุกคนให้ความร่วมมือเคารพกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัด ผมเชื่อครับว่าท้ายที่สุดแล้ว การออกใบสั่งทั้งหมดนี้จะค่อยๆลดลง จนอาจเกิดปรากฏการณ์ไม่มีการออกใบสั่งเกิดขึ้นเลยก็ได้ สุดท้ายนี้ผมขอฝากให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ร่วมกันเคารพกฎหมาย ใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับ